อาวุธไอเดียวันนี้เรามาค้นกันว่าใครจะมีไอเดียเป็นอาวุธพิชิตปัญหานี้ได้
แหมทำไมชีวิตมันเครียดปวดเป็นที่สุด เมื่อยโอ้ยเมื่อยขนาดนี้นะครับ แม้กระทั่งหลานสุดหล่อก็ยังช่วยอะไรไม่ได้
ไหนๆผู้สูงอายุก็มักจะใช้ไม้เท้าอยู่แล้ว ลองเปลี่ยนมาใช้ไม้เท้าบีบนวด ไอเดียเจ๋งๆของน้องๆวิทยาลัยการอาชีพพล เพราะมันช่วยบีบนวดแขนขาลำตัว และสามารถกดจุดบริเวณฝ่าเท้าของคุณได้ด้วยตัวคุณเอง หรือจะให้คนอื่นช่วยบีบก็ได้นะครับ เพียงแค่นำขาหนีบมาหนีบบริเวณที่ต้องการจะนวดหรือกดจุด จากนั้นกดปุ่มเริ่มทำงาน เครื่องก็จะสั่นและบีบนวดไปพร้อมๆกันแหมเขาบอกเลยว่าผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสุดยอดไอเดียจากน้องๆวิทยาลัยการอาชีพพล กับไม้เท้าบีบนวดที่ทำให้เราลืมตัวช่วยเหล่านี้ไปเลย และติดตามอาวุธไอเดีย1นาทีดีๆได้ทุกวัน วันนี้สวัสดีครับ